ซันสวีททำพิธีบวงสรวงเจ้าที่ เสริมสิริมงคล ที่ไร่ตะวันหวาน ตำบลทุ่งปี๊ อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ดร.องอาจ กิตติคุณชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร พร้อมด้วยทีมผู้บริหาร และพนักงานบริษัทซันสวีท จำกัด มหาชน หรือ SUN ร่วมทำพิธีบวงสรวงเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นสิริมงคล และเป็นการเตรียมพร้อม พื้นที่ 1,007 ไร่ โครงการขยายพื้นที่สำหรับรองรับการปลูกข้าวโพดหวาน และพันธุ์พืชผลทางการเกษตรอื่นๆ พร้อมประกาศแผนขับเคลื่อนธุรกิจข้าวโพดหวาน มั่นใจในการลงทุน โครงการดังกล่าวจะช่วยรองรับวัตถุดิบและกำหนดทิศทางการจัดส่งได้เป็นอย่างดี ในช่วงไฮซีซั่นที่หาวัตถุดิบได้ยาก นอกจากนี้ทางบริษัทจะใช้พื้นที่ไร่ตะวันหวานดังกล่าว เป็นโมเดลธุรกิจต้นแบบให้แก่เกษตรกร และยังสร้างมูลค่าเพิ่มให้ธุรกิจของ SUN ได้อย่างก้าวกระโดด วลิศรา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน